นี่ครับคนไทยเข้าแถวสร้างวินัยคือระเบียบของคนไทยที่ ปลูกฝังมาตั้งแต่เยาว์วัยนะฮะอยากให้บอยเขมรได้ดูได้เห็นนะท่านผู้ชมครับ จากใต้ดินนะฮะขึ้นมาตรงสะพานลอยที่บ่าวโบเองอยากนำเสนอนะครับบอกกันเลยว่าแน่นเลยครับมีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ
ตอนที่เรา
บอกกันเลยว่าสะพานลอยแทบหัก คุณดูสิครับนะครับบอยดูนี่นักท่องเที่ยวไทยนะฮะ รถไฟฟ้าแทบแตกนะครับก็เลยว่าวันนี้เราจะไปที่หมอชิตกันนะครับไปตลาดนะฮะ เลยอยากถ่ายคลิปวิดีโอให้บอยเขมรได้ดูได้เห็นว่า หมอชิตแทบแตกนี่คือประเทศไทยนะฝั่งนี้นะครับเรามองไปที่สกายวอล์กนะครับเราจะเห็นนักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาตินะฮะโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับบอยเขมรดูเอานะฮะ นี่เลยครับดูเอาเลยครับ มีแต่ฝรั่งต่างชาตินะฮะ ใครว่าประเทศไทยไม่มีนักท่องเที่ยวนะฮะอยากจะแหกหน้าสาวเขมรนะฮะดูเอานะฮะ ฝั่งนี้ก็เยอะแยะมากมาย นี่นะครับเข้าแถวสร้างวินัยนะครับเพื่อจะ เดินทางออกไปที่ รถไฟฟ้า BTS นะฮะก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอให้สาวเขมรได้ดูนะครับ คือ ได้ครึ่งหนึ่งของประเทศไทยค่อยมาโมนะครับ นี่เลยครับดูครับ มีแต่ฝรั่งต่างชาตินะครับ เยอะแยะมากมายนะครับที่นี่หมอชิตนะฮะคือนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับฝรั่งเขาจะไปเที่ยว ตลาดนะฮะตลาดกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะคือตลาดสวนจตุจักรนะฮะหรือว่าหมอชิตนั่นเองนะครับดูเอานะฮะ โอ้โหเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ จากความสะดวกสบายการเดินทางนะครับรถไฟฟ้า BTS นี่คือการเข้าแถวสร้างวินัยกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับคนไทยเข้าแถวสร้างวินัยคือระเบียบของคนไทยที่ ปลูกฝังมาตั้งแต่เยาว์วัยนะฮะอยากให้บอยเขมรได้ดูได้เห็นนะท่านผู้ชมครับ จาก BTS นะฮะเราจะเห็นนะฮะ ลานจอดรถนะฮะที่มีรถเยอะแยะมากมายที่มาจอดเพื่อจะ ขึ้นนะฮะขึ้นไปอย่าง BTS เพื่อจะไปทำงานในกรุงเทพและลงที่ใต้ดินนะฮะ MRT นี่เลยครับฝั่งนี้จะเป็นชั้นใต้ดิน MRT ที่เชื่อมต่อรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะสะดวกสบาย ประเทศไทยนะครับ เห็นรถไฟฟ้าที่ออกจาก ศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับฝั่งนู้นเลยครับ และที่เราเห็นด้านล่างนะฮะจะเป็นชั้นใต้ดินนะฮะบ่าวโบจะพาท่านผู้ชมลงไปชั้นใต้ดินและพาเขมรบอยไปดูชั้นใต้ดินของประเทศไทยว่าเขมรบอยมีเหมือนไทยไหมนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ชั้นใต้ดินของประเทศไทยนะฮะเดินลงไปนะครับก็จะไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ มีทั้งรถไฟฟ้านะฮะมีทั้งรถใต้ดินนะครับไฟฟ้าใต้ดิน นี่คือประเทศไทยสะดวกสบายการเดินทางนะครับ เห็นไหมครับคาเมนบอยครับเห็นไหมครับ บอยเอ้ยมาดูเอานะครับถนนหนทางสะดวกสบายนะฮะรถไฟ2ชั้น3ชั้นนะใต้ดินก็มีนะฮะนี่1ชั้นนะฮะชั้นที่2ชั้นที่3นะคนเดิน ลึกๆไปก็ชั้นที่4นะครับเดี๋ยวจะพาไปพิสูจน์กันนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะฮะชั้นใต้ดิน นี่เลยครับ กำลังลงไปนะครับท่านผู้ชมครับพาบอยเขมรมาดูชั้นใต้ดินของประเทศไทยนะฮะ สิ่งที่ บอยเขมรบอกว่าอีก10 ปีจะแซงหน้าไทยในด้านความเจริญนะครับ ลึกลงไป30 เมตรนะฮะจากชั้นใต้ดินด้านบน คือทางออกสะดวกสบายนะฮะ ฝนตกน้ำไม่ท่วมนะครับนี่คือประเทศไทยนะครับออกแบบและทำการก่อสร้าง นี่เลยครับไทยญี่ปุ่นนะครับ นี่คือขอแสดงความขอบคุณต่อรัฐบาลญี่ปุ่น และธนาคารเพื่อความร่วมมือระหว่าง ประเทศ แห่งญี่ปุ่นนะฮะ JBIC นะฮะ สุดยอดครับเดินทางต่อครับ นี่ครับบอยนะครับเมื่อเราเดินลงมาชั้นใต้ดินเราก็จะเห็นร้านค้านะฮะ ร้านค้าร้านอาหารนะครับ และลึกลงไปก็มีอีกหนึ่งชั้นนะครับบอย ลึกลงไปก็มีอีกหนึ่งชั้นใต้ดินนะครับ
ก็จะมีตั้งแต่เมนูนมสดสลัชชี่
มีบันไดเลื่อนให้ความสะดวกสบายด้วยนะครับ นี่พาลงไปดูนิดนึงนะครับ ลึกลงไปอีกก็มีอีกชั้นหนึ่งนะครับ และอีกชั้นนี้นะฮะก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะครับชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ ซื้อตั๋วโดยสารนะฮะ เห็นไหมครับด้านล่าง คนไทยจะมีระเบียบนะครับในการเข้าแถวนะครับแล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ วันนี้พามาดูอีกชั้นหนึ่ง และเราก็จะเดินขึ้นไปนะครับ ทั้งหมดมีนะครับ1 2 3ชั้นใต้ดินนะฮะไม่รวม ด้านบนนะครับ เสียดายนะฮะเสียดายแทนบอยเขมรนะครับบอกว่า
เป็นปีกไก่ฉีกนะคะที่มาในรูป
เคยมาประเทศไทยบ่อยนะครับบ่อยครั้ง
การรับประทานที่ง่าย
แต่ไม่เห็นบอย
อร่อยครบเครื่องและก็ที่สำคัญราคา 65 บาท
พูดถึงเรื่องของชั้นใต้ดินเลยครับเห็นไหมครับมี ความสะอาดด้วย
อิ่มเลยนะคะโคตรแซ่บแล้วก็รสชาติอร่อยแบบยกนิ้ววันนี้65
ถังขยะ
บาทไม่พอยกสดค่ะ
เราจะเห็นนะฮะมี
นะคะหยกสดเนี่ยเป็นขนมไทยใบเตยแท้100%เลย
ร้านกาแฟ มีบูธนะครับ
นะคะแล้วก็ร้านนี้เนี่ยถ้าพูดถึงแบรนด์หยกสดนะคะทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วดังแล้วก็ฮอตมากๆเป็นขนมไทยใบเตยแท้ 100% จะได้กลิ่นหอมใบเตยตีขึ้นจมูกเลย
โอ้โหความสะดวกสบายที่อยากโชว์ให้เขมรบอยได้เห็นนะฮะจากรถไฟฟ้า
นะคะซึ่งเขามีเมนูให้เลือกเยอะมากๆนะถ้าเป็น signature ที่หลายท่านรู้จักกันดีเรียกได้ว่าพูดปุ๊บรู้จักเลยเนี่ยก็จะเป็นเมนูอินทนิลนะคะดังในโซเชียลมากๆค่ะมีเปียกปูนกะทิมีหยกมันนีวุ้นใบเตยกะทินะคะแล้วก็มีถ้วยจีนใบเตยวุ้นกรอบใบเตยดอกจอกใบเตย
รถไฟลอยฟ้า BTS นะฮะมารถไฟฟ้าชั้นใต้ดินนะครับ มี ร้านอาหาร หลายครั้งนะฮะที่ผมเองก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้บอยเขมรได้ดูในเรื่องราวของ
และที่สำคัญนะคะวันนี้ทานคู่กับนะคะ
ชั้นใต้ดินคือชั้นใต้ดินเนี่ยจะมีหลายที่หลายแห่ง
จะได้สัมผัส
ในกรุงเทพมหานครนะฮะ
ด้วยแล้วก็
รวมถึงปริมณฑลบางแห่งด้วยนะครับ
ด้วยที่สำคัญใบเตยนี่มีประโยชน์เยอะมากๆนะคะใครที่บอกว่านะเป็นสิวง่ายนะคะอุณหภูมิในร่างกายร้อนนะคะอยากเพิ่มความเย็นให้กับอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยสามารถทานขนม
และสิ่งที่ผมอยากนำเสนอและก็ อยากให้ ไม่ว่าจะเป็นคนเขมรหรือว่าเพื่อนร่วมชาติบาโบเองได้เห็นถึงนี่นะฮะ ถังขยะเนี่ยฮะ มีการแยกด้วยนะครับ
นะคะจากเมนูหยกสด
มีสีและ
นะคะก็เรียกได้ว่าอร่อยด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะที่สำคัญราคาแบบจับต้องได้
นี่นะครับอยากให้ดูนะครับ เพราะว่าสะอาดมากเลยครับความสะอาดคือหน้าตานะฮะ
โปรโมชั่นนะคะราคาพิเศษอินทนิลเนี่ยจะอยู่ที่กล่องละ60 บาท
ของเจ้าบ้านนะครับ และนี่คือชั้นใต้ดินโอ้โห
นะคะ
เพลินมากเลยครับแล้วก็มีความสุขมากเลยครับ อิจฉาคนไทยนะฮะ
ราคาของเมนูนี้จะอยู่
มีที่นั่งพักนะครับเพื่อ ทำกิจกรรม ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะฮะ จากใต้ดินนะฮะขึ้นมาตรงสะพานลอยที่บ่าวโบเองอยากนำเสนอนะครับบอกกันเลยว่าแน่นเลยครับมีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ บอกกันเลยว่าสะพานลอยแทบหักครับนี่เลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับบ่าวโบอยากนำเสนอนะสถานที่ ที่บอกกันเลยว่าเป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยนะครับจะไป ตลาดที่เป็นตลาดกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ เป็นตลาดหมอชิตนะฮะสวนจตุจักรนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ สุดยอดประเทศไทยสุดยอดไทยแลนด์ท่านผู้ชมครับโอ้โห มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นนะครับ